พอทำงานกับพี่แอมจริงจังแล้วเป็นไงบ้างพี่แอมพี่แอมพี่แอมเป็นคนอย่างไรเราทำงานกับพี่แอมแล้ว
เพลง พี่พี่แอมเป็นคนน่ารักนะครับ ที่จริงทำงานกับร่วมงานกับพี่แอมมาบ่อยแล้วหลาย ๆ เพลงเลย ตั้งแต่โคตรพิเศษนะแล้วก็มาเป็นเพลง
ข้อพิเศษ
อ่า
แล้วมีอีกไหมเหมือนเราได้ได้
ของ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 ผมอ่ะมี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 สลับหลายทีเพราะเหมือนเคยมีขึ้นเพลงด้วยกันด้วยแต่ว่าเหมือนไม่
จำได้ไหม อืม
ท้ายท้ายไม่ไม่ยังไม่ได้ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมันจะมีทั้งช่วงของการคุยงานด้วยอะครับเรื่องของวัน
ยังไม่ได้ปล่อยเออ
ครับ
อัดเรื่องอะไรด้วยมันเลยทำให้เราเราเจอกันหลายรอบ
ครับ
เนาะเนาะ
นั่นเลย
ใช่ไหมล่ะก็เห็นด้วยไหมล่ะเออใช่ไหมล่ะก็เห็นด้วยไหมล่ะเออ
อย่าตีกันอย่าตีกัน
เห็นด้วย
นี่ก็อุตส่าห์
อย่าตีกันเราห้ามไม่ได้ <chuckles> เราไปห้ามไม่ได้
เอาเหรอเราห้ามไม่ได้เหรอ
คราวนี้เราห้ามไม่ได้ เราไม่ได้อยู่ตรงนั้น
สิ่งที่คนให้ความสนใจมากใน เอ็ม วี เพลงนี้ก็คือการเต้นของคุณสองคน
ฮะ
ซึ่งเดี๋ยวเราต้องให้โชว์แต่ว่าเราให้พูดถึงเรื่องเดี๋ยวเราต้องให้โชว์แต่ว่าเราให้พูดถึงเรื่อง
จริงๆ skill การเต้นของพวกเราสองคนนี่ต้องเรียกได้ว่าระดับชั้นครูนะ
วาวซ่า
ชั้นครูชั้นครูครูด่าทุกรอบเลยมาทีไรก็ด่าด่าอย่างนี้เราเล่นเราเล่นก็จริงๆมันเป็นสิ่งใหม่ของเราด้วยเหมือนเหมือนเราเรามีโอกาสได้ได้ทำงานใหม่ๆมันเป็นเหมือนเหมือนวิธีการใหม่ๆด้วยครับ
ครับ
ครับ
อย่างเพลงนี้ก็จะเป็นจังหวะเพลงที่ค่อนข้างเร็วขึ้นหน่อยจากที่ผ่านมาเคยทำแล้วก็นี่แหละคือเรื่องของการเต้นหมายถึงมันทำให้ทั้ง process มันใหม่ของเราหมดเลยตั้งแต่เรื่องของการ input การอัดเพลงการถ่าย เอ็ม วี อะไรเงี้ยทุกอย่างมันเหมือนกับว่าเราไม่เคยทำมาก่อนเลยนะอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าก็ตั้งใจเต็มที่ไม่รู้ว่าโอเคไหมฮะถ้าเต้น
ดีน่ารัก
น่ารัก
ใช่เขาก็
แต่ว่า
เออ มันน่ารัก
โอเคแล้วคือเราเราไม่เคยไปสัมภาษณ์ที่ไหนหรอกเฮ้ยถ้าเต้นโอเคไหมไม่โอเคเงี้ยไม่มีไม่มี
ก็เราส่ง
จริง
ไม่มี
เราชมเราไงก็จะส่งให้เขาชมเราไง
ที่ไหน อ๋อ
เออ
เออ
น้องสองน้องสองคนทำอะไรพี่ก็ชมหมดจะนั่งจะยืนจะเดินจะนอนพี่ชอบหมดนึกออกไหม
เออ
จริงเหรอฮะ
ชมหมด
ขอบคุณครับ
จริง
เอ้า
อ่า
มันต้องหกนี่เนาะเอ้า
อ่า
มันต้องหกนี่เนาะ
ปรบมือจ้า ให้ทักทาย international fan สักเล็กน้อยครับผมไป มาทุกรอบโดนทักทุกรอบ เราอยากให้บิวกิ้นกับพีพีเล่าเรื่อง safe zone ของตัวเองในชีวิต
พีพีดีกว่าเรื่องนี้พีพีน่าจะเล่าได้ สนุก
safe zone ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ที่จริงคือพี่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่จะเข้ามาทำวงการหรือว่าได้โอกาสเข้ามาอยู่นาดาวเนี่ยครับพี่แต่ก่อนเลยคือพี่เป็นคนที่คือเป็นคนอ้วนด้วยเป็นเด็กอ้วนแล้วก็แบบ
เฮ้ยไม่อ้วนหรอก
อ้วนแล้วก็แบบเป็นคนขี้เขินขี้อายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยไม่เขินหรอกนะ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ครับพี่พี
พี่เขินพี่เขิน
อ๋อก็ก็เป็นคนขี้เขินขี้อายอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อคือเมื่อก่อนคือเป็นหนักมากๆคือเป็นแบบถึงขั้นแบบไม่กล้าสั่งอาหารเองคนเดียวคือคือเป็นคนแบบค่อนข้างขี้เขินขี้อายแล้วก็ไม่แบบเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลยอย่างเงี้ยอืมแล้วก็พอเราได้เข้ามาอยู่ในวงการเราได้มีโอกาสได้อยู่นานๆอะไรเงี้ยเราได้ทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นเราได้เราได้แสดงออกมากขึ้นเรากล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำมากขึ้นได้มีโอกาสดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าแบบการทำทุกๆอย่างเหล่านี้มันมันช่วยพัฒนาพีมันช่วยทำให้แบบพีกล้าที่จะออกจาก safe zone ของตัวเองขึ้นเข้ามาอยู่ณตรงนี้ได้แล้วก็เป็นพีในทุกวันนี้ครับ
วาวซ่าปรบมือจ้ะดีมาก
ตอนนั้นน่ะครับในใน
คุณกิ้นนะครับคุณ
แป๊บหนึ่งนะครับ ขอนิดหนึ่งอะขอถามพี่
อ่ะครับพี่กวง
ๆ ตอนนี้ ในตอนนั้นก่อนที่เราจะก้าวออกมาจากตรงนั้นน่ะครับ
ค่ะ
ตอนที่เราแบบบอกว่าเราไม่มั่นใจ พี่รู้สึกตอนนั้นอะไรเป็น safe zone ที่เรารู้สึกว่าสบายใจที่จะอยู่ตรงนั้นที่สุดอะครับ
และตอนนั้นมันคือครอบครัวเลยครับที่ที่ที่แล้วแล้วณตอนนี้ safe zone ของพี่ก็ยังคงเป็นครอบครัวของพี่อยู่
อืม
ดีมากครับ
บิวกิ้นครับ
อ่ะคิดให้ออกนะ
จริง
อ่ะคิดให้ออกนะ
ๆจริงๆ
ก็ก็เหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้ครับสำหรับพี่ครอบครัวสำหรับพี่คือ safe zone เสมออย่างเงี้ยครับแล้วณตอนนี้ด้วยถ้าในถ้าในการทำงานพี่ว่าบิวกิ้นก็คือ safe zone สำหรับพี่เหมือนกันนะที่ที่เวลาเรามีเขาอยู่ด้วยเราเราได้ทำงานกับเขาพี่ว่าพอมีเขาด้วยมันก็อุ่นใจเนาะหมายความว่าเราเราสนิทกันมากเราโตมาด้วยกันเราทำงานมาด้วยกันตลอดทำให้เขาก็คืออีกหนึ่ง safe zone ของพี่เขาก็ในเรื่องของเพื่อนด้วยเพื่อนร่วมงานด้วย
ครับบิวกิ้นล่ะครับ
ก็คล้ายๆกันครับ จริงๆ ถ้าถ้าไม่ใช่ตอนนี้มองย้อนกลับไปอ่ะผมพูดตรงเขาเป็น safe zone ของผมมาตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มเข้ามาแล้วถึงตอนนี้เขายังเป็น safe zone ของผมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ลองเลือกสักคนละหนึ่งท่อนนะครับ ที่เราอยากในเพลงนี้ที่เราอยากมอบให้กับคนที่เป็น safe zone ให้เรา เช่น อาจจะมอบหนึ่งท่อนให้กับให้กับครอบครัว มอบหนึ่งท่อนให้กับแฟนคลับ มอบหนึ่งท่อนให้กับใครก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเขาเป็น safe zone ของเรา นะครับ
หมดเพลงนะครับหลายท่อนเมื่อกี้
<chuckles>
เราเล่นเราเล่นครับ